สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับ เราพาไปที่วัดแจ้งในเมืองสงขลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่บริเวณประตูทางเข้าวัดแจ้งทางพระพิสารสิกขกิจ เจ้าอาวาสวัดแจ้งสงขลาได้นำบาตรสแตนเลสขนาดใหญ่ มาวางตั้งโต๊ะ ไว้ที่หน้าประตูทางเข้าวัดครับ เนื่องจากในช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบที่ 3 เพื่อรับบิณฑบาตและให้ศีลให้พรญาติโยมที่เดินทางนำอาหารข้าวหวานมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ที่วัดนะครับ โดยเฉพาะในวันนี้ครับ เป็นวันมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2564 สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดสงขลาได้สวมหน้ากากอนามัยออกมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษากันอย่างคึกคัก มีการเข้าแถวเว้นระยะห่างจัดแถวกันเองอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญมีการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ากันทุกคนครับ รวมทั้งพระสงฆ์ก็สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตนเองด้วยเช่นเดียวกัน โดยนำอาหารข้าวหวานมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลรวมทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวอีกด้วยนะครับทีมงานตัวพรและใจสงขลาครับ เราลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ติดตามครับ โดยเฉพาะครับในวันนี้เป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่งของปวงชนชาวไทยครับ
สัมมาสัมพุทธังวุวันโยสุขังปะลัง สตาโนสัมสัมปะลา จัตตาโรธัมมา จัตตา จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะ